สร้างนะครับก็เป็นนิสิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับก็ทำผลงานสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Eyequila ครับโดย Eyequila เนี่ยเป็นเกมการออกกำลังกายสายตาเพื่อสุขภาพครับเพื่อป้องกันอาการสายตาสั้นในเด็กและผู้ใหญ่ครับซึ่งแล้วก็ป้องกันอาการตาแห้งตาล้าตาเบลอจากการที่เราจ้องจอเป็นระยะเวลานานๆครับ
ครับโครงการนี้น้องคิดว่าโครงการนี้ดีไหมแล้วทุนที่ได้เนี่ย โอเคไหมครับ
ครับก็โครงการนี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่ดีครับที่ทั้งในส่วนของภาคมหาลัยเนี่ยได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือในส่วนของสตาร์ทอัพที่ยังเป็นนิสิตนักศึกษา ซึ่งการได้ความช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าเราจะได้รับทั้งในเรื่องของ funding ในการเข้ามาช่วยในการพัฒนาผลงานหรือไอเดียของเราเนี่ยให้มันออกมาเป็นอ่า product ที่สามารถสร้าง Impact ให้กับสังคมได้จริง ๆ แล้วก็ได้รับทั้ง connection แล้วก็ได้รับทั้งความช่วยเหลือทั้งจากภาคมหาลัยเองก็ตามจากจุฬาแล้วก็ทางจาก เอ็น ไอ เอ ครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้าง Young Entrepreneur ในรั้วของมหาลัยจุฬาลงกรณ์ของเราครับผม
และคาดหวังว่าจะเอาผลงานเราเนี่ยไปสู่ระดับโลกไหมที่อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอก
อ่าแน่นอนครับก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเราสตาร์ทอัพของเราเราไม่ได้มองในหยุดอยู่ที่ประเทศไทย เรามองว่าไอตัวแพลตฟอร์มของเราตัวนี้เนี่ยแล้วของหลายคนและหลาย ๆ ทีมเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์ให้กับมากกว่าได้มากกว่าในรั้วของประเทศไทย สามารถสามารถขยายไปในระดับโลกได้ และเราเชื่อว่าทั้งทางมหาลัยและทาง เอ็น ไอ เอ ครับจะสามารถให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเราสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถขยายออกไปในระดับโลกได้อย่างจริงครับ
ดีใจไหมครับ